ตอนนี้นะครับเราจะอธิบายเรื่องเอ่อเราจะดูเรื่องการอธิบายความสัมพันธ์ของข้อมูลโดยใช้กราฟ โดยใช้กราฟนะครับเอ่อถ้าเราจำได้เนี่ยสมัยเด็กๆจริงๆอ่ะเราเคยวาดกราฟของเส้นโดยเฉพาะเส้นตรงเนี่ยมาหลายครั้งแล้วตอนม หนึ่งเราก็เคยวาดตอนม สามก็วาดตอนมปลายก็วาดเรารู้จักแกน x แกน y ครั้งแรกก็สมัยประมาณมต้นเนาะพอเรารู้จักแกน x แกน y เราก็จะรู้จักคู่อันดับพอเรารู้จักคู่อันดับเราก็จะพลอตจุดลงบนคู่อันดับแล้วเราก็สามารถตีเส้นตรงตีเส้นโค้งตีแล้วก็ตามเป็นกราฟได้ลักษณะก็เป็นไอเดียเริ่มต้นของมันก็คือแบบนั้นนะฮะว่าเวลาที่เรามีตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปรคืออะไรตอนนั้นเราเรียกว่านี่คือแกน x แกน y แล้วต่อมาเราก็เรียกตัวแปร x ตัวแปร y ก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่าแต่ประเด็นคือตัวแปรคืออะไรในสไลด์ก็จะอธิบายว่าตัวแปรคือคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของสิ่งที่ได้จากการสังเกตวัดสอบถามสัมภาษณ์อะไรก็ตามที่เราเก็บรวบรวมมาเป็นข้อมูลมันก็คือตัวแปรเพียงแต่ว่าตัวแปรที่เราจะเอามาวาดกราฟแล้วก็อธิบายความสัมพันธ์ได้ในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ในรูปของตัวเลขก็คือตัวแปรเชิงปริมาณตัวแปรเชิงปริมาณอายุน้ำหนักรายได้ส่วนสูงนะครับถึงจะเอามาพลอตกราฟเป็นแกน x แกน y แล้วก็ดูความสัมพันธ์ได้เวลาที่เราจะพลอตกราฟดูความสัมพันธ์เนี่ยเราจะเรียกการพลอตกราฟนั้นของเราซึ่งจริงๆเราเคยทำแล้วสมัยเด็กๆว่าแผนภาพการกระจายหรือ scatter diagram โดยที่มันก็จะมีแกนสองแกนคือแกน x แล้วก็แกน y แกน x เนี่ยจะเป็นแกนของตัวแปรอิสระส่วนแกน y คือแกนของตัวแปรตามตัวแปรอิสระก็เหมือนเป็นเหตุตัวแปรตามก็เหมือนเป็นผลเหตุเกิดอะไรขึ้นผลที่ตามมาคืออะไรเหตุเปลี่ยนผลเปลี่ยนไหมเหตุเปลี่ยนแล้วผลเปลี่ยนยังไงนะครับ x กับ y มันจะเป็นแบบนั้นเช่นครูอยากรู้ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยน้ำหนักเราจะมากขึ้นไหมครูก็จะให้อายุเป็นแกน x คือมองอายุเป็นเหตุว่าเฮ้ยอายุเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่ะแล้วน้ำหนักก็คือแกน y เป็นผลมันมีผลไหมครูอยากรู้ว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงราคาทองคำจะเป็นยังไง มันสัมพันธ์กันไหมระหว่างราคาน้ำมันกับราคาทองคำ สมมุติเช้านี้ น้ำมันขึ้น ถ้าครูรู้มันสัมพันธ์กัน เฮ้ย เดี๋ยวถ้าน้ำมันขึ้นนะทองจะขึ้น ครูก็รู้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวบ่ายเนี้ยร้านทองเปิด ราคาทองต้องขึ้นแน่นอน เพราะว่าราคาน้ำมันมันขึ้น หรือถ้ามันไม่สัมพันธ์กัน ครูก็จะบอกว่า อ๋อ เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกันหรอก มันสรุปไม่ได้ หรือถ้ามันสัมพันธ์ตรงข้ามกัน คือราคาน้ำมันขึ้น ราคาทองจะลง แบบเนี้ย ครูก็จะรู้ว่าสองตัวเนี้ยมันสัมพันธ์กันยังไง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะวาดแผนภาพเพื่อดู เราจะดูความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวแปรคือ x กับ y ให้ x เป็นตัวแปรอิสระ หรือตัวแปรต้น หรือเหตุ ส่วน y คือตัวแปรตาม หรือผล การขั้นตอนการสร้างแผนภาพการกระจายก็คือเราก็จะตีแกน x แกน y ให้แกน x เป็นแกนแนวนอน แกน y เป็นแกนแนวตั้ง แล้วเราก็จะแบ่งสเกลบนกระดาษ เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ตามแล้วแต่ที่เรา ที่เรา แบ่งแล้วมันเอื้อกับลักษณะข้อมูลของเรา บางครั้งข้อมูลเราเป็นเลขหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ย เราก็จะแบ่งสเกลใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะพลอตจุดลงไปตามค่าของข้อมูลในแต่ละคู่แต่ละคู่ที่มาสัมพันธ์กัน เมื่อเราพลอตจบ เราก็จะเห็นว่าข้อมูลเหล่านั้นมันมีความสัมพันธ์กันในในรูปแบบไหน ซึ่งรูปแบบของความสัมพันธ์จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบ รูปแบบแรกเขาเรียกความสัมพันธ์ทางบวก ความสัมพันธ์ทางบวกคือลักษณะความสัมพันธ์ที่เมื่อคุณวาดแผนภาพการกระจาย คุณจะเห็นการชี้ขึ้น จากซ้ายล่างไปยังขวาบน ถ้าทิศทางเป็นการชี้ขึ้นจากซ้ายล่างไปยังขวาบน เราจะเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันทางบวก ลักษณะของการมีความสัมพันธ์กันทางบวกก็คือ เมื่อ x เพิ่มมากขึ้น y จะเพิ่มขึ้นตาม หรือเมื่อ x ลดลง y จะลดลงตาม นี่คือความสัมพันธ์ทางบวก x ไปยังไงฉัน y ฉันก็ไปอย่างนั้น x เธอเพิ่มเหรอ งั้น y ฉันเพิ่มบ้าง x เธอลดเหรอ งั้นฉันเป็น y ฉันลดบ้าง นี่เรียกว่าความสัมพันธ์ทางบวก มันจะล้อตามกัน แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ทางลบ ความสัมพันธ์ทางลบคือความสัมพันธ์ที่แผนภาพการกระจายของหนู มันจิ้มลง จากซ้ายบนลงมาขวาล่าง จิ้มบนจากซ้ายลงซ้ายบนลงมาขวาล่าง แบบนี้จะเกิดขึ้นความหมายของมันก็คือถ้า x ค่าฉันเพิ่มขึ้น แต่ y เธอจะสวนทางกับฉันลดลง แต่ถ้า x เฮ้ยฉันลดลงว่ะ y เธอจะสวนทางกับฉันคือเพิ่มขึ้น เรื่องบางเรื่องเราอาจจะเจอแบบความสัมพันธ์ทางบวก คือ x เพิ่ม y เพิ่ม เช่น อุณหภูมิเพิ่มขึ้น ยอดขายชานมไข่มุกมากขึ้น อุณหภูมิร้อน คนอยากกินน้ำ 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 ยิ่งอุณหภูมิยิ่งสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น คนก็อยากกินน้ำมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น หรือช่วงหน้าหนาว อุณหภูมิลดลง ลดลง ลดลง คนก็จะกินน้ำน้อยลง น้อยลง น้อยลง อาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้ เรื่องบางเรื่องเป็นความสัมพันธ์ทางลบ อายุมากขึ้น กล้ามเนื้อน้อยลง เด็กๆอายุน้อย กล้ามเนื้อมาก คนแก่ๆอายุมากกล้ามเนื้อน้อย ของบางอย่างมันก็จะสัมพันธ์สวนทางกัน แต่ถ้าสมมุติหนูมาวาดกราฟแล้ว หนูไม่พบว่ามันชี้ขึ้นชี้ลงเลย มันกระจาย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 กันไปแบบเนี้ย กระจายกันไปแบบไม่มีทิศทาง ก็แปลว่าสองตัวนี้ไม่มีความสัมพันธ์กัน ก็แค่นั้น อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมซึ่งไม่มีในชีตของเรานะครับ เขาสมมุติว่าเขาพลอตแล้วได้แบบนี้ เรามาดูซิว่าแต่ละภาพเนี่ยความสัมพันธ์เป็นทางบวก ทางลบ หรือไม่มีความสัมพันธ์ เริ่มจากตัวแรก ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งลักษณะเป็นไงฮะ ชี้ขึ้นไหม หรือชี้ลง หรือไม่ชี้อะไรเลย ดูกระจัดกระจายทั่วๆ มั่วๆซั่ว ข้อหนึ่งคือไม่มีความสัมพันธ์ ข้อสอง ลักษณะข้อสองคือ ซ้ายบนจิ้มลงมาขวาล่างแบบนี้ เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ทางลบ ข้อสาม จากซ้ายล่างวิ่งไปขวาบน แบบนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เป็นทำไมฮะ ทางบวก ข้อสี่ ข้อสี่ก็วิ่งจากซ้ายล่างไปขวาบน ชี้ขึ้นข้างบน แบบนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ทางบวก ข้อห้า จิ้มจากซ้ายบนลงมาขวาล่างแบบนี้ เขาเรียกความสัมพันธ์ทางลบ สุดท้ายข้อหก กระจายเลยเป็นวงกลมแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าไม่มีความสัมพันธ์โอเค อันนี้เหมือนกับเขาพลอตแล้ว พลอตจุดๆๆให้เราแล้ว เรามีที่ดูแล้วก็ตอบ คราวนี้ตัวอย่างนี้เป็นอย่างเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ลักษณะคือเขายังไม่ได้พลอตมาให้ เรามีหน้าที่พลอตนะฮะ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ท่านหนึ่งเก็บข้อมูลระหว่างจำนวนชั่วโมงในการนอนกับคะแนนสอบ อยากดูมันสัมพันธ์กันไหม ก็ได้ข้อมูลดังตาราง ลักษณะข้อมูลมันมันมา มันจะมาเป็นคู่อยู่แล้วนะ มาเป็นคู่ เหมือนที่ตอนม.ปลายเรามีคู่อันดับแบบเนี้ย เหมือนที่ตอนม.ปลายเรามีคู่อันดับแบบเนี้ย พอมีคู่อันดับเราก็จะพลอตกราฟได้ คราวนี้ประเด็นก็คือระหว่างสองตัวนี้จำนวนชั่วโมงในการนอนกับคะแนนสอบ ใครควรจะเป็นแกน x ใครควรจะเป็นแกน y ปกติเราให้เหตุเป็น x ให้ผลเป็น y เรื่องนี้เป็นเรื่องของจำนวนชั่วโมงการนอนมีผลต่อคะแนนสอบไหม เพราะฉะนั้นครูก็จะให้ชั่วโมงชั่วโมงการนอนเป็น x คือเฮ้ยนอนมากคะแนนสอบเขาจะดีไหม หรือนอนน้อยคะแนนสอบเขาจะดีไหม เป็น x เป็นเหตุเป็นตัวแปรต้น หรือตัวแปรอิสระ ส่วน y คือผลคะแนนสอบก็จะเป็นตัวแปรตาม เริ่มวาด เริ่มวาดครูจะขออนุญาตตีสเกลแบบนี้คือแกน x ครูใช้ แปด ใช้ เจ็ด ใช้ หก ใช้ ห้า ใช้ สี่ ใช้ เก้า เนาะ เลขดูไม่เยอะ เลขดูไม่เยอะครูก็ขอตีทีละสองแล้วกัน จริงๆตีทีละหนึ่งก็ได้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แกน y เนี่ยเลขเยอะหน่อยเป็นเลขหลักสิบแล้วก็ปลายๆด้วย แปดสิบสาม แปดสิบหก เจ็ดสิบสี่ แปดสิบแปด เจ็ดสิบหก หกสิบสาม เก้าสิบ หกสิบ แปดสิบเก้า แปดสิบเอ็ด นูนัวใช้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นครูขอเพิ่มทีละ ทีละสิบ โดยที่เริ่มจาก หกสิบ เริ่มจาก หกสิบ จริงๆแล้วถ้าเราเริ่ม หกสิบ โดยที่เริ่มจากศูนย์เลยอ่ะ จากจุดกำเนิดตรงนี้ขึ้นไปเลย ลักษณะการวาดแกนของเราต้องมีการย่อแบบนี้ สัญลักษณ์ย่อๆ เคยเห็นไหม สมัย สมัยป ห้า อ่า ประมาณนั้น แปลว่าเรากำลังจะย่อคือกระโดดจากศูนย์ไปหกสิบ แล้วหลัง หกสิบ เราจะขอเพิ่มทีละสิบ ทีละสิบใกล้ไปนะหกสิบ หกสิบ อ่า ขอเพิ่มทีละห้าแล้วกัน หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า แกนไม่พอ เพิ่มอีก เก้าสิบ จากนั้นก็เริ่มพลอต คู่แรกคือ แปด กับ แปดสิบสาม x เป็น แปด y เป็น แปดสิบสาม ขออนุญาตจุดคร่าวๆ จุดคร่าวๆ คู่ที่สอง คู่แรกผ่านแล้วนะ คู่ที่สอง เจ็ด กับ แปดสิบหก x เป็น เจ็ด y เป็น แปดสิบหก คู่ที่สาม เจ็ด กับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ด กับ เจ็ดสิบสี่ คู่ที่สี่ แปด กับ แปดสิบแปด แปด กับ แปดสิบแปด ต่อมา หก กับ เจ็ดสิบหก ห้า กับ หกสิบสาม เจ็ด กับ เก้าสิบ สี่ กับ หกสิบ เก้า กับ แปดสิบเก้า เจ็ด กับ แปดสิบเอ็ด อ่าฮะ เรียบร้อยเราพลอตทุกตัวครบแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูแนวโน้ม เขาให้สั่งว่าให้เราวาดภาพการกระจาย พร้อมอธิบายความสัมพันธ์ ลักษณะแกนของมันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอธิบายความสัมพันธ์ก็คือ มีความสัมพันธ์ทางบวก แปลว่าถ้าจำนวนชั่วโมงในการนอนมากขึ้น เด็กก็จะทำคะแนนสอบได้ดีขึ้น แต่ถ้าจำนวนชั่วโมงในการนอนน้อย เด็กก็ทำคะแนนสอบได้น้อย ต่อมาข้อสาม ข้อสาม ข้อสาม เป็นเรื่องของอุณหภูมิกับยอดขายเครื่องดื่ม อุณหภูมิกับยอดขายเครื่องดื่ม หน่วยเป็นองศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิ ข้อนี้ครูจะให้อุณหภูมิเป็น x ให้ยอดขายเป็น y นะ เพราะว่า เอออุณหภูมิน่าจะส่งผลต่อยอดขายอยู่แล้ว แต่ยอดขายไม่น่าจะส่งผลต่ออุณหภูมิ ถูกไหม คือร้านฉันขายดีวันนี้ ส่งผลย้อนกลับมาว่าอุณหภูมิน่าจะดีมั้ง น่าจะน่าจะสูงมั้ง หรือวันนี้ฉันขายไม่ดีแปลว่าอุณหภูมิน่าจะลดลงอะไรเงี้ยนะฮะ เราไม่ได้มองแบบนั้น เราต้องมองอุณหภูมิที่มีผลต่อยอดขาย คราวนี้ บนแกน x บนแกน x เราใช้เลขไม่เยอะนะ ใช้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ เพราะฉะนั้นครูก็ไล่เลย ขออนุญาตย่อ ไปเริ่มที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นี่คือแกน x ที่เป็นแกนอุณหภูมิ ต่อมาแกน y คือยอดขายเครื่องดื่ม ยอดขายเครื่องดื่มแกน y เรามี สามร้อยเจ็ดสิบ มี สี่ร้อย มี สี่ร้อยยี่สิบ มี สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยสามสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็นัวๆแถว สามร้อย จนถึง สี่ร้อย เนาะ เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตเริ่มที่ สามร้อย แล้วเดี๋ยวจะไปจบที่สักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วกัน สี่ร้อยสามสิบ ก็ได้เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นครูที่เรามีน้อยเนาะ เอาเพิ่มทีละยี่สิบ อาจจะไม่เป๊ะมากแต่ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แย่ ตัวแรกอุณหภูมิสามสิบสามยอดขายปาไปสามร้อยเจ็ดสิบ อุณหภูมิสามสิบสองยอดขายสี่ร้อย อุณหภูมิสามสิบห้า สี่ร้อยยี่สิบ อุณหภูมิสามสิบเจ็ด สามร้อยแปดสิบ อุณหภูมิสามสิบเอ็ด สามร้อยแปดสิบ สามสิบสี่ สี่ร้อยสามสิบ สามสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบ สามสิบเก้า สามร้อยห้าสิบ สามสิบแปด สามร้อยห้าสิบ สี่สิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าฮะ เรียบร้อย เราก็จะได้แผนภาพการกระจายอธิบายอุณหภูมิกับยอดขาย หนูว่ามันบวกมันลบหรือมันไม่มีความสัมพันธ์ ข้อนี้ตอบ ไม่มี ความสัมพันธ์ เพราะลักษณะมันมีการลักษณะของมันมีค่อนข้างคงมันค่อนข้างไม่เป็นแพทเทิร์นนะมีขึ้นมีลงอะไรแบบเนี้ย นะฮะจะจะกระจายภาพยังเห็นไม่ชัด ต่อมาข้อสี่ข้อสี่เขา บริษัทแห่งหนึ่งเก็บข้อมูลราคาขายสินค้าหน่วยบาทกับยอดขายหน่วยเป็นชิ้นเอาไว้ ให้วาดแผนภาพการกระจาย ข้อนี้เนี่ย ข้อนี้เนี่ย เราจะให้ราคาขายเป็นแกน x ให้ยอดขายเป็นแกน y ในลักษณะที่ราคาขายมีผลต่อยอดขายไหมถ้าเราอยากรู้ถ้าเราอยากรู้ถูกไหมฮะยอดขายคงไม่มีผลย้อนกลับมาหาราคาขายหรอกเพราะว่าราคาขายมันเป็นเรื่องที่เกิดก่อนว่าคุณตั้งราคาแบบนี้คุณขายได้เท่าไหร่คุณตั้งราคาแบบนี้คุณขายได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแกน x ครูจะเป็นราคาขายแกน y ครูจะเป็นยอดขาย เราก็เริ่มแกน x แกน x ใช้ หนึ่งพัน แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ เริ่มที่เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะเพราะฉะนั้น แกน x ครูจะใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบเลยตัวแรก แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละห้าสิบ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน หมดยังอ่าไม่หมด ไม่หมดไม่เป็นไรเราต่อได้ หนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอเค แกน Y จะเป็นยอดขาย นี่คือราคาขายเนาะ แกน Y จะเป็นยอดขาย ยอดขายเรามี สองร้อยหกสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสี่สิบห้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด สามร้อย ครูตีทีละ ห้าสิบ แล้วกัน เริ่มจาก สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ไม่มีแล้วเนอะ แพงกว่านี้ไม่มีแล้ว โอเค เริ่มวาดกันได้ ตัวแรก พันกับ สองร้อยหกสิบห้า ตัวที่สอง แปดร้อยกับ สี่ร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบกับ สี่ร้อย อ่า โทษโทษ แปดร้อยกับ สี่ร้อยห้าสิบ ก่อน แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย เก้าร้อย กับ สามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ สี่เจ็ดห้า เก้าร้อยยี่สิบ กับ สามร้อยยี่สิบ แปดร้อยสี่สิบ กับ สี่สี่ห้า แปดร้อยเจ็ดสิบ กับ สามเก้าเจ็ด สุดท้าย เก้าร้อยสามสิบ กับ สามร้อย ค่อนข้างมีเทรนด์ที่ชัดเจนคือ จะเป็นความสัมพันธ์ทางลบเนาะ ในทิศขาลง เพราะฉะนั้นนี่คือความสัมพันธ์ทางลบ อ่ะ เขียนดีหน่อยก็ได้ ความสัมพันธ์ทางลบ เอ้า ไม่มีสระอุ ไม่มีสระอุ โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ อ่ะ ต่อมานี่คือตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือของเรา เขามีสอง สองส่วนก็คือมีอุณหภูมิกับยอดขาย ให้สร้างแผนภาพการกระจาย ก็อุณหภูมิน่าจะต้องเป็น x ยอดขายก็จะเป็น y เพื่อดูว่าอุณหภูมิมีผลกับยอดขายไหมครูใช้โปรแกรมโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยทำมาแล้ว ทำมาแล้ว นี่ลักษณะแบบนี้ ซึ่งเทรนด์หรือแนวโน้มของมันก็ชัดเจนว่านี่คือความสัมพันธ์ทางบวก นี่ความสัมพันธ์ทางบวกที่เพิ่มขึ้น อุณหภูมิเพิ่มขึ้น ยอดขายก็มากขึ้น แต่ไอพอดกราฟไม่เท่าไหร่ เพราะเราทำมาหลายข้อแล้ว มันพอเป็น ไฮไลท์ที่อยากจะให้ดูจริงๆคือคำถามที่ สี่จุดสอง กับ สี่จุดสาม ข้อนี้ เพราะเราอาจจะเจอสองข้อนี้ในข้อสอบ เราอาจจะเจอคำถามลักษณะสองข้อนี้ ในข้อสอบก็ได้ และ มันเป็นประเด็นสำคัญคือ เมื่อเรามีการวาดแผนภาพการกระจายเพื่อดูทิศทางหรือแนวโน้มเนี่ย เราก็อยากจะพยากรณ์ การทำสองข้อนี้คือการพยากรณ์ จากข้อมูลที่เรามี นี่คือเบสิกสำคัญเลยนะครับ อ่า สี่จุดสอง เนี่ยเขาบอกว่าถ้าในวันที่อากาศร้อน เอ้ย อากาศร้อน <laughs> ถ้าในวันที่อากาศมีอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา ร้อนไม่ร้อนไม่รู้ ยี่สิบเอ็ด องศาไม่ร้อนหรอก สบายสบาย ยี่สิบเอ็ด องศา ไอศกรีมจะมียอดขายเท่าไหร่ การลักษณะคำถามนี้ก็คือ เมื่อฉันรู้ว่าอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด คือ x เป็น ยี่สิบเอ็ด y จะมียอดขายกี่บาท นะฮะ เวลาทำ เมื่อหนูภาคสร้างแผนภาพการกระจายเสร็จปั๊บ ให้หนูวาดเส้นเหลืองๆแบบครูวาดเนี่ย เพื่อดูเทรนหรือเส้นเปรียบเสมือนเป็นเส้นสมมุติของการกระจายของข้อมูลชุดนี้ แล้วเราก็ไปจิ้มว่าเมื่อ x เป็น ยี่สิบเอ็ด ไล่ขึ้นไป หาเส้นสมมุติเส้นนั้น เส้นสมมุติเส้นนี้เนี่ย ถ้าเราทำด้วยมือ เราต้องพยายามวาด ตีเส้นให้ดูใกล้เคียงกับ กับจุดๆๆที่มันกระจายให้ได้มากที่สุด แล้วก็ย้อนกลับไปที่ ค่า y อยู่ตรงนั้นโดยแผนภาพเราจะเห็นคำตอบน่าจะอยู่ประมาณที่ สี่ร้อย กลางๆเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่จุดสาม สี่จุดสาม เขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิ ยี่สิบเก้า องศา คือ x เป็น ยี่สิบเก้า ยอดขาย y จะเป็นกี่บาท ประเด็นก็คือเราไม่ได้เตรียม x เป็น ยี่สิบเก้า ไว้ ไม่เตรียมแล้วก็วาดเพิ่ม การวาดเพิ่มต้องให้สเกลมันดูได้นิดนึงนะ คือสเกลมันต้องเป็นสเกลเดียวกับ กับข้อที่แล้ว ที่ ยี่สิบเก้า ก็ไล่ไป ถึงเส้นสมมุติ เบี้ยวๆหน่อยนิดนึง ก็ประมาณ อันนี้เขาเพิ่มขึ้นทีละร้อยเนาะ ก็แปดร้อยได้มั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย ประมาณนั้น โอเคนะครับ สุดท้ายตัวอย่างที่ห้า เขาให้ข้อมูลเรื่องการเติบโตของสินค้าอุปโภคบริโภค ยอดขายสินค้าโปรโมชั่น ความถี่ค่าใช้จ่ายมา ถามว่าให้พลอตกราฟดูระหว่างการกระจายของการเติบโตสินค้าและยอดขายสินค้าโปรโมชั่น ก็คือ ดูเติบโตตัวนี้กับยอดขายโปรโมชั่น ครูพลอตกราฟใน Excel เรียบร้อยแล้ว ออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งหน้าตาแบบนี้มันค่อนข้างเป็นการทิศทางแบบทิศทางลง ถูกไหม ความหมายก็คือเป็นความสัมพันธ์ทางลบ เมื่อการเติบโตเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้น ยอดขายจะลดลง เมื่อยอดขายลดลง เมื่อการเติบโตลดลง ยอดขายก็จะเพิ่มขึ้น เพราะนี่เป็นความสัมพันธ์ทางลบ มันก็จะสวนทางกันนะครับ ทั้งหมดของเรื่องแผนภาพการกระจาย เรื่องการเส้น